วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ววาย tag team ครับ tag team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 
HA OFFICE ตอนห้ามสปอยล์
เฮ้ยแจ็ค ทำไมไม่ชวนไอออสมานั่งด้วยวะ
เฮ้ยไม่เอาอย่าชวนมันมาเลยวิปวดหัวจนพอแรงแล้วเนี่ย
เฮ้ยแจ็ค
อะไรวะ
ไอออสมันอยู่บริษัทเรามันทำงานอะไรวะ
มันทำแผนกบัญชีไง
ถึงว่าเมื่อเดือนที่แล้วแม่งจ่ายเช็คกูมาสองร้อย
พี่เดือนละสองหมื่นมาได้พี่สองร้อย
เออ
สงสัยมันลืมเติมมันลืมมันลืมเติม มันลืมเติมศูนย์
ค่อย ค่อยค่อย
ฉากมันใหม่มันก็งงไง
ไม่เป็นไร
เฮ้ย บอกแล้ว
แล้วไอ้เดือนนี้เงินเดือนลุงลงเหลือเท่าไหร่ครับ
ห้าพันครับ
แล้วให้ไปเท่าไหร่
ห้าร้อยอ่ะ
อ้าวแล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือห้าล้าน
เนี่ยผมไม่อยากคุยกับมัน
อิงฟ้าจะให้เงินเดือนเขาเท่าไหร่
สามหมื่น
เฮ้ยทำไมอิงฟ้าเพิ่งเข้ามาทำงานทำไมได้เงินเดือนสูงวะ
ชอบอ่ะชอบอ่ะชอบอ่ะ
เฮ้ย ชอบยังไงเราเพื่อน เงินมันบริษัทเราด้วยเพื่อนตอบดีวะ เออโอเคโอเคเดี๋ยวจบไป จบไปจบไปเอาค่อยคุยกับมันเดี๋ยวค่อยคุยกับมัน เดี๋ยวจบไป
ได้ มึงจะเล่นไปขู่มันขู่ไอออสไม่ได้เพราะเนี้ยเป็นเด็กเส้นของพี่เอ
เส้นพี่เอ
เออพี่เอเขารับมาเพราะพี่เอเนี่ยถ้าใครเหมือนเขาเนี่ยเขาจะรับมา
ใครน่ารักเหมือนเขา
เอ
อเขาจะรับมา เฮ้ยแจ็ค
อะไรวะ
แต่บริษัทนี้มันทำรายการหรือบ้านพักคนชราวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเพื่อนเรามันแก่จังวะแล้วกูต้องเรียกมึงว่าพี่ปะเนี่ย
โอ้ยลงวันหลังมึงก็หัดทาครีมหน่อย
เอาครีมทาหน้า
ทาคอมึงเหี่ยวยันหน้า หน้ามันพี่เลยอ่ะ
พี่พ่อ
อ้าวแล้วกูเล่นอะไรอ่ะอ้าวแล้วกูเล่นอะไรอ่ะ กูนี่แล้วบอกสลับฉากสลับฉากนี่สามฉากไม่ได้พัก
มีสลับสลับกันไปนะ
เออ
มีสลับสลับกันไปนะแล้วก็เปิดหัวมาได้สี่ฉาก
ขยันเอาจังไม่หาเอาจังเฮ้ยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเว้ยเราสู้เว้ย
เดี๋ยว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 อะไร
กินเนี่ยแตงโมเนี่ยฮะ
แตงโมกินแล้วเสียงดีเสียงใสเลย
เฮ้ยจริงเปล่าวะ
เอออ่ะลองกินสิ กินแล้วเสียงใส
เฮ้ย ไหนไหนลองดิ
กินแล้วเสียงใสชัวร์นะเว้ย
ลองดิ ลองดิลอง
เฮ้ยเวลากินแตงโมแล้วเสียงจะดีลองดิ
เอาเลย
พี่ออส
พี่คอยนวลหัวจะยวนดำยาย จะจนจุนใจ จะจะมาโบไม่
เดี๋ยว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 สุดยอดมากเลย เฮ้ยเฮ้ยไปดูหนังกันไหมเนี่ยเดี๋ยววันนี้เลิกงานไปดูหนังกันพวกเรา
ดูเรื่องอะไรดีวะ
หนังอะไรอ่ะ
จูราสสิกพาร์คไหมอะลง
เป็นไงวะเรื่องเรื่องเป็นไง
โอ้โหเรื่องมันมันมากเลยนะเว้ยแจ็ค
ตอนจบเป็นไงวะ
ตอนจบเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้ดูอย่าเพิ่ง spoil
เดี๋ยวจูราสสิกพาร์คยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ภาคแรกเลย
ภาคแรกก็ยังไม่ได้ดูเลย
โอ้โหมันนานมากตั้งแต่สมัยเราเรียนเลยนะเว้ย
ยังไม่มีเวลาดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง spoil
อ่าโอเคเพราะว่าบางทีเฮ้ยคนที่ไม่ได้ดูอ่ะมันห้าม
เก็บไว้เหรอ
spoil หนังเว้ย
ใช
มันเสีย self เพื่อนเข้าใจปะล่ะ
่ ไม่ได้ไม่ได้
งั้นเอางี้ไหม
ฟ้าเจ็ดไปเลย
บอกว่าไม่ได้ฟัง
มันจะสิบกว่าปีแล้วนะเนี่ย
อย่าบอกนะไม่รู้ว่าโดเรมอนเป็นแมวเนี่ย
พี่แจ๊ค อย่า spoil
เดี๋ยวเดี๋ยว โดเรมอนไม่รู้ว่าเป็นแมว
เป็นแมวไม่รู้เหรอ spoil เหรอ
เออดีๆหนูยังไม่รู้ไงคนอื่นรู้แต่หนูยังไม่รู้
และรู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยมันมี OnlyFans แล้วนะ
ไม่ไม่เอางี้เอางี้คือถ้าจะ spoil ได้ได้เรื่องเดียวคือแดงพระโขนง
เฮ้ย
เฮ้ยแดงพระโขนงเคยดูเหรอ
ยังไม่ได้ดูแต่ว่าหนูหนูไม่ชอบอ่ะ
โอ้ยไม่ชอบหนังผีดิ
ไม่ชอบ
ไม่ไม่ชอบผู้กำกับเขาที่ชื่อแจ็ค แฟนฉันอ่ะไม่ค่อยชอบ
โอ้เดี๋ยวเลย
ชอบพุ่มกับด้วย
หนังอุตส่าห์ได้ตังค์แปด
ขนาดขนาดไม่ค่อยได้ไปกำกับนะ
เฮ้ยไปสองคิวเว้ยไปวันเปิดกล้องกับปิดกล้องเว้ยเป็นแนวใหม่แต่หนังได้ตังค์โอ้โหโคตรเต็งเลยอ่ะ
หนูไปทำงานแล้วนะ
ไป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 ขึ้นไปตามขึ้นไปมาเออเดี๋ยวพี่เอจะมีปัญหาว่าทำงานสายทำงาน
ไปดูด้วยนะแดงพระโขนงอ่ะ
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แจ็ค
ว่า
แล้วตอนจบเป็นไงวะเพื่อน
ตอนจบเหรอ หมายถึงหนังไอ้แดงใช่ไหม
ฉากเนี้ยจบไง
ตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย tag team ครับ tag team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 
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.